ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับเป็นวันที่หนึ่ง เดือนกันยายนสองห้าหกแปด น้ำหลากน้ำท่วม อำเภอหล่มเก่าอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ไหลเข้าสู่สวนนะครับ ถึงคิวแล้วครับ ที่ต้นมะละกอนี่ครับ น้ำปิ่มเข้ามาแล้วครับนี่ น้ำปิ่มเข้ามาแล้ว ครับ ทุเรียนต้นเล็กๆต้นนี้นะครับ ที่ปลูกไว้ตรง ขอบขอบนี้นะครับ ห้าเดือนนี้น้ำดูแล้วน่าจะแช่นะครับ เหลือห่างอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเซนนะครับศอกหนึ่งพอดีนะครับจากน้ำบริเวณน้ำถึงตรงนี้แล้วครับนี่ จะถึงโคนทุเรียน ถ้าอย่างนี้ถือว่ามีการแช่น้ำนะครับ แต่ต้นนี้แช่ไปแล้วนะครับต้น ลิ้นจี่ นะครับลิ้นจี่ ครับ แล้วก็ปีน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 มานี้ห่างอยู่ประมาณเมตรหนึ่งถึงโคกนี้ครับนี่ ถ้าอย่างนี้น้ำมันซึมเข้ามาอยู่แล้วนะครับซึมเข้ามา นี่ครับ ประมาณนี้ นี่ครับ เข้ามานี้มันวิ่งไปแต่โคกนี้สูงหน่อยนะครับ ฉะนั้นที่สูง จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องการมีการทำโคกสูงๆนะครับโคกสูงไว้นะครับ เพื่อที่ให้มันน้ำไม่ท่วมขังด้วยแล้วทำให้มันเทน้ำระบายน้ำ ออกได้ดีด้วยนะครับนี่ก็ปลูกใหม่ ได้สองเดือนนะครับน่าจะไม่ถึงโคกนี้ ถึงเฉพาะโคกที่อยู่ใกล้ๆริมๆฝั่งนะครับ น้ำมาแรงครับ นี่อีกด้านหนึ่งครับ ของสวน ต้นส้มโอ ครึ่งต้นกระท้อนนี่ครับมันไหลปิ่มเข้ามานี่ครับนี่ ไหลปิ่มเข้ามาในนี้นะครับนี่ก็น้ำท่วมคู่ข้างในนั้นเดินลงไปดูไม่ได้นะครับ ลึกนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ขอบนี้นะครับ ก็มาเจอน้ำเกือบถึง เกือบถึงโคนนะครับถือว่ามีความชื้นจัดเลยนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ ไม่ท่วมที่โคนนะครับแต่ว่ามันก็ซึมเข้าไปนะครับ น้ำยังไหลอยู่นะครับน้ำยัง เจิ่งนองโคกข้างในนั้นนะครับ มองเห็นแต่โคกนะครับแต่มันน่าจะซึมทะลุโคกนะครับ มันน่าจะซึมทะลุโคกก็แหละโคกนี้ห่างประมาณสักสองสามเมตรนะครับ โคกนี้แต่น้ำล้อมรอบด้วยน้ำนะครับน้ำแม่น้ำป่าสักมันเอ่อมานะครับมันไหลแรงมากนะครับมันเอ่อมาแล้วมาดู ต้นที่ผมปลูกใหม่นี้นะครับหนึ่งปี นี่ครับก็ยัง อมน้ำอมความชื้นอยู่เพราะว่าคือสรุปก็คือ ล้อมรอบโคกด้วยน้ำนะครับนี่ดูต้นมะม่วงครึ่งต้นนะครับ เนี่ยโอ้หนักเอาการนะครับ แต่ฝนก็ยังไม่หยุดนะครับยังลงอยู่นะครับต้นลิ้นจี่ที่ปลูกแซมไว้นี่ก็ครึ่งต้นนะครับไม่แน่ใจว่าจะตายหรือเปล่า เพิ่งปลูกนะครับยังไม่ถึงปีนะครับ ยังไม่ถึงปี อ่าจะถึง ปีก็จะช่วงเดือน อ่า ของปีใหม่พอดีนะครับปีใหม่พอดี ต้นนี้ก็เช่นกันนะครับยังไม่ถึงปีก็ซื้อมาพร้อมกันครับกับต้นลิ้นจี่เป็นต้นที่ปลูกใหม่นะครับ นี่อีกต้นหนึ่งเป็นลิ้นจี่ นครพนมหนึ่งนะครับนพหนึ่งที่เขาเรียกนะครับนพหนึ่ง นครพนมหนึ่งนะครับ ก็ผมก็ซื้อมาพร้อมกันกับ ทุเรียนต้นนี้นะครับอันนี้เป็นยอดที่ เป็นยอดที่สองนะครับเป็นใบที่สองรอบที่สองนะครับ นะครับเริ่มตั้งปีแล้วนะครับ นี่สายไฟ submerse สายไฟ submerse ต้องขยับเดินใหม่นะครับที่ดึงเอาน้ำบาดาลนะครับมาใส่บ่อนะครับ บ่อนี้ก็ปิ่มเลยนะครับ น้ำขุ่นเลยจริงๆน้ำใสมากนะครับ น้ำใสมาก แต่ตัวนี้เป็นน้ำขุ่นนะครับ ก็เป็นน้ำขุ่นเพราะว่า น้ำมันน่าจะซึมนะครับแต่ปลาไม่น่ายังไม่ออกนะครับปลายังไม่ออก มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็สูงขึ้นมาหน่อยสูงประมาณสักเมตรหนึ่งจากระดับน้ำนี่มันปิ่มครับนี่ แต่ก็ยังพอรับได้นะครับยังพอรับได้ เพราะมันไม่ขังนะครับนี่ก็ปลูกใหม่เช่นกันนะครับไม่ถึงปี พร้อมกันผมปลูกช่วงมก รู้สึกจะมกราหรือกุมภานี่แหละนะครับนี่ ก็ได้ใบ ใบใบที่สองนะครับนี่ใบที่สอง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อาการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับฝนยังดินลินอยู่นะครับในช่วงเช้า ทุเรียนโดนน้ำ นะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับก็จะคงจะราดด้วยไตรโคโดมากันไว้ก่อนนะครับกลัวเชื้อราเพราะเชื้อรามันอยู่ในน้ำพวกนี้ครับน้ำพวกนี้เป็นน้ำสกปรกนะครับนี่ลึกนะครับตามหลัก อันนี้สูงถึงเอวผมนะครับต้นนี้ ถึงเอวผม อันนี้ครึ่งต้นแล้ว <laughs> แสดงว่าลึกพอสมควรต้นมะม่วง เขียวสวยเหมือนกันนะครับครึ่งต้นแล้ว นะครับไม่แน่ใจว่ามันจะลดลงหรือไม่ถ้าท่วมสักสองสามวันนะครับถ้าขังอยู่นี้นี่อาการพืช พวกนี้ที่ปลูกใหม่นะครับ จะออกอาการนะครับร่อแร่แน่นอนอาจจะใบเหลืองแล้วก็ร่วงแต่ถ้าเป็นลิ้นจี่ ตัวนี้นะครับ ลิ้นจี่ตัวนี้มันโตแล้วนะครับสี่ห้าปีแล้วนะครับรากมันลึกนะครับมันไปไกลแล้วก็ไม่มีผลกระทบนะครับพวกต้นกล้วยนี่ก็ คือเป็นพืชที่ชอบน้ำไม่มีผลกระทบนะครับแต่ต้นนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะมันซึมเข้ามาอีกแล้วล่ะครับแต่คาดว่าน่าจะไม่เป็นอะไรเพราะว่าเพิ่งปลูกใหม่รากมันไม่ลึกเท่าไหร่นะครับรากมันยังไม่ถึงระดับน้ำ ระดับน้ำจากนี้ก็ประมาณเกือบเมตรนะครับนี่ ประมาณสักแปดสิบนะครับหกสิบแปดสิบเซนนะครับจากโคนทุเรียนมาถึงน้ำนะครับ แต่น้ำมันต้องซึมเข้ามานะครับ แต่รากทุเรียนน่าจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีผลกระทบนะครับ ในเรื่องของท่วมสำหรับต้นนี้นะครับ นี่ก็ได้ยอดออกมาใหม่ ก็ถือว่าโอเคอยู่เข้าสู่ใบเพแล้วนะครับ ว่าจะฉีดยาในเรื่องของอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมสักหน่อยนะครับพอมันเข้าสู่ใบเพอย่างนี้แล้วนะครับ ส่งให้แก่เลยนะครับ แล้วก็เอาจุลธาตุที่มีแมกนีเซียมผสมด้วยนะครับ สัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉีดใบก็จะเขียวเร็วขึ้น ใบแก่เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มีหนำซ้ำยังออกอาการขาดธาตุแมกนีเซียมให้เห็นอีกนะครับ มีเชื้อราอยู่สองจุด แล้วก็ขาดแมกนีเซียม นะครับ นี่ก็ แมกนีเซียม ขาดธาตุแมกนีเซียมนะครับ เป็นลักษณะกรณีแบบนี้ ที่ตรงเขียวๆตรงนี้แล้วก็ด่างๆข้างๆใบนะครับ ทั้งสองข้าง เกิดขึ้นที่ใบแก่นะครับ ขาดแมกนีเซียมจะเกิดที่คือ ที่ใบแก่ เกิดขึ้นที่ใบแก่นะครับ ธาตุแมกนีเซียม นี่ก็พอดีนะครับ เอา อาหารพืชจุลธาตุที่มีแมกนีเซียม สี่เปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น ก็ฉีดรวมกันเข้าไปนะครับ กับอาหาร รองเสริม ก็สามารถที่จะ ทำให้เขียวแล้วก็ฟื้นคืนได้นะครับ นี่คือสภาพใบนะครับ นี่ก็กัน กัน กันบางแก้วน้อย <laughs> มันดื้อหน่อยนะครับ บางทีมันคาบออก คาบออกแล้วมันเข้าไปเหยียบเข้าไปนอน มันมีความชื้นนะครับ ตรงโคนทุเรียนวันไหนแดดๆมันก็เข้าไปนอนนะครับ เข้าไปนอนเพราะว่ามันเย็นตรง เอ่อ เราฉีดน้ำรดน้ำเข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าไปนอนบางทีก็ทำให้ รากทุเรียนขาด บางทีก็ตะกุยนะครับ ก็ต้องอาศัยกันไว้สักนิดหนึ่ง เมื่อวานนี้ก็สางหญ้าตรงนี้ไปแล้วนะครับ ต้นนี้ก็เกิดจากอาการเชื้อราเข้าเหมือนเหมือนกันนะครับ สามปีแล้วนะครับ เชื้อราเข้าเพิ่งรักษาหายเมื่อวานนี้ก็ เอาหญ้าออกจากโคนให้โล่งเตียนเลยนะครับ ให้ส่อง เอาใบออกวันนี้ถ้าฝนไม่รินก็จะราดไตโคโรมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะช่วยเพราะอากาศมันชื้นจัดนะครับ ชื้นทุกวันเลยนะครับ มาหลายวันแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้ใบใหม่เข้าสู่ใบเพ นะครับ เข้าสู่ใบเพ ฉีดยาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ให้ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้ระบบรากระบบการ เขาเรียกว่าระบบรากแล้วก็ระบบในการคายน้ำนะครับ มันยังน้อย โอกาสที่มันจะดึงธาตุอาหารหมุนเวียนนะครับ เขาเรียกว่าเป็นระบบกลไกของพืชนะครับ กลไกของพืชมีการคายน้ำพอได้รับแสงแดด ใบก็ชี้กระดกยกตั้งเพื่อรับแสงแดด จากได้รับแสงแดดแล้วก็คายน้ำพอคายน้ำปุ๊บรากก็ทำงานดึงธาตุน้ำธาตุอาหารขึ้นสู่ลำต้นนะครับก็เรียกว่ามันเป็นระบบกลไกของของต้นพืชทั่วๆไปก็จะเป็นประมาณนั้นส่วนในเรื่องของถ้าแดดจัดมันก็จะหุบเพื่อไม่คายน้ำมากเกินไปนะครับหรือเขาเรียกว่าทุเรียนนอนนะครับช่วงแดดหรือช่วงบ่ายหรือแม้แต่กลางคืนก็เช่นกันในการทำงานทำแต่ทำได้น้อยนะครับน้ำก็จะคายได้น้อยนะครับเพราะเขาลดการคายน้ำนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ตอนนี้รากเขาแช่น้ำนะครับแล้วก็ไม่มีแสงแดด โอกาสที่จะคายน้ำทำให้ระบบหมุนเวียนของ อาหาร นะครับของท่อน้ำท่ออาหารก็จะลดน้อยลงนะครับทุเรียนก็จะไม่ค่อยจะกินปุ๋ยเท่าไหร่ก็มีอย่างเดียวก็คือฉีดพ่นทางใบให้นะครับช่วยเสริมเติมแต่ถ้าทางดินก็ ระงับไว้ก่อนถ้าให้ ปุ๋ยนี่ก็เดือนหนึ่งให้ครั้งหนึ่งจะพอดีนะครับเดือนละครั้งนะครับแต่ปกติก็ยี่สิบวัน สารเคมีก็จะเสื่อมสลายนะครับ ให้วันที่หนึ่งก็ไปสิ้นสุดที่วันที่ยี่สิบส่วนมากก็จะให้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดประมาณนั้นแต่ของผมก็จะให้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับเพราะว่าดินนี่ส่วนมากนี่ดินเป็นดินที่ผมปรุงนะครับ ก็คือดิน ผสมกับขี้วัวนะครับแล้วก็ใบ ใบก้ามปูบ้างแล้วก็มีแกลบสดบ้างนะครับผมหมักไว้แล้วก็เดือนนึงธาตุอาหารก็ยังมีอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ ครบทุกธาตุนะครับนะครับก็ก็อาศัยให้ทางทางใบด้วยประมาณนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประมาณเท่านี้สำหรับ คลิปน้ำท่วมของวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ